ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเล่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีธนู หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนูนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2566 ค่ะ ซึ่งเราจะใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย ดูการโคจรย้ายของตัวดวงดาวมาเป็นคำพยากรณ์ ซึ่งจะเป็นการพยากรณ์แบบรายวัน เป็นการดูในภาพรวมตลอดระยะเวลาทั้ง 30 วันหลังจากนี้ เมื่อดาวโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนชะตาใด จะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงในเรื่องอะไรกับชาวราศีธนูและลัคนาราศีธนูนะคะ ก็สามารถฟังได้ทั้งความเป็นราศีและตัวลัคนาค่ะ ซึ่งเราก็เข้าสู่เดือนมิถุนายนเป็นเดือนที่ 6 ตามปีปฏิทินแล้วนะคะ ก็ผ่านกันมาเกือบครึ่งปีแล้ว เหตุการณ์สถานการณ์ความเป็นไปของชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูเอง ก็มีเรียกว่าจังหวะที่ขึ้นแล้วอาจจะมีบางช่วงจังหวะที่ดวงชะตาอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ในช่วงของเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป ดาวเขาทำมุมถึงตัวราศีและตัวลัคนาของตัวท่านทำมุมถึงดาวพฤหัสก็น่าจะมีเหตุการณ์หรือสถานการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้น แล้วส่งผลดีกับเรือนชะตาของตัวท่าน โดยเฉพาะหลังจากวันที่ 15 มิถุนายนเป็นต้นไปที่ดาวอาทิตย์จะโคจรมาสถิตอยู่ในราศีมิถุนทำมุมถึงตัวลัคนาราศีของตัวท่าน และยังทำมุมถึงตัวดาวพฤหัสอีกด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่ามิถุนายนนี้เหตุการณ์สถานการณ์ความเป็นไปในเรือนชะตาของตัวท่าน มีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนค่ะ ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้นะคะ จะมีการโคจรย้ายของดาวในการเปลี่ยนแล้วก็ย้ายราศี เริ่มต้นกันในวันที่ 2 มิถุนายน ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพฤษภ ในวันที่ 15 มิถุนายน ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมิถุน ในวันที่ 18 มิถุนายน ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมิถุน ในวันที่ 30 มิถุนายน ดาวอังคารและดาวศุกร์นะคะ จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีสิงห์ค่ะ นี่ก็คือการโคจรย้ายของดาวในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ชาวราศีธนูและลัคนาราศีธนูท่านอยู่ภายใต้อิทธิพลของตัวดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำราศีค่ะ ดาวพฤหัสโคจรสถิตอยู่ในราศีเมษนะคะ ให้ผลดีกับเรือนชะตาของตัวท่าน แต่ดาวพฤหัสก็ต้องรอกำลังของดาวดวงอื่น ๆ ที่จะทำมุมถึงกัน โดยเฉพาะตัวดาวอาทิตย์นี่แหละค่ะ ที่จะมาส่งผลกับการเปลี่ยนแปลงทำให้ดาวพฤหัสที่สถิตอยู่ในราศีเมษนี้ จะให้ผลหรือมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงในช่วงระยะเวลาหลังจากนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นกันในวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 มิถุนายนนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตามักจะมีโชคจากแดนไกลค่ะ หรือบางท่านก็อาจจะได้โชคลาภจากคนตาย อาจจะได้รับข่าวคราวของญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ต่างถิ่นต่างที่มีเกณฑ์ของการเสียชีวิต ก็ลองเสี่ยงตัวเลขนะคะ ตามอายุของคนตายก็อาจจะมีโชคหรือนะโชคลาภที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ แต่อาจจะเป็นโชคลาภเล็กๆน้อยๆ ยังไม่ให้ผลในมุมของตัวโชคลาภก้อนโตสักเท่าไหร่นะคะ ในวันที่ 2 มิถุนายน ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพฤษภค่ะ เป็นภพอริของเจ้าชะตา ดาวพุธจะโคจรร่วมกับตัวดาวอาทิตย์และดาวมฤตยู ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นปัตตนิ และเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นกัมมะค่ะ เมื่อโคจรเข้าไปอยู่ในมุมของตัวอุปสรรคปัญหา ดาวพุธก็จะให้น้ำหนักของความเป็นดาวการงานก่อน ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวัง เหตุปากเสียงหรือทะเลาะวิวาท หรือมีปัญหาขัดแย้งกับผู้ใหญ่คนในองค์กร โดยเฉพาะเจ้าชะตานะคะ จะต้องระมัดระวังในมุมของตัวคำพูดค่ะ จะคิดจะพูดหรือจะทำอะไรในช่วงระยะเวลานี้ต้องไตร่ตรองให้ดีค่ะ คำพูดของตัวท่านอาจจะนำพาความเดือดร้อนความเสียหายมาได้ ซึ่งดาวพุธจะโคจรเข้าไปสถิตอยู่ในราศีพฤษภเพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆค่ะ ในวันที่ 5 วันที่ 6 มิถุนายน ในช่วงระยะเวลานี้ เจ้าชะตามักจะมีเกณฑ์โชคลาภค่ะ ที่จะได้จากบุตรบริวาร หรือโชคลาภจากยวดยานพาหนะ บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ของขวัญของกำนัลหรือของที่ถูกใจจากบริวารลูกน้องหรือคนต่างเพศค่ะ ในวันที่ 7 วันที่ 8 มิถุนายน ในช่วงระยะเวลานี้ เจ้าชะตามักจะมีโชคในมุมของตัวการเงิน ที่จะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลง แต่โชคลาภที่ได้มาก็อาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่ มักจะเป็นโชคลาภในมุมของตัวการเงินที่มาแบบผ่านมือค่ะ มีโชคลาภเข้ามา มีกระแสการเงินเข้ามา ก็มีเหตุให้จับจ่ายหรือมีเหตุให้เสียทรัพย์ ในวันที่ 9 วันที่ 10 มิถุนายน ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังเหตุแห่งการเสียทรัพย์ จากการเดินทางหรือการเข้าสังคม บางท่านก็อาจจะมีเรื่องราวของการค้าขายการลงทุน กระแสการเงินอาจจะมีความติดขัดหรือหมุนเงินไม่ทัน เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังเพื่อนสนิทคนใกล้ชิด หรือญาติพี่น้องอาจจะมาขอความช่วยเหลือหรือมารบกวนในมุมของตัวการเงินได้ค่ะ ในวันที่ 11 12 มิถุนายน ในช่วงระยะเวลานี้ เจ้าชะตามีเกณฑ์ในด้านดี ในมุมของตัวโชคค่ะ บางท่านก็อาจจะมีโชคที่จะได้จากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือโชคลาภจากการติดต่อการสื่อสารการเจรจา การงานในลักษณะของหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา มักจะมีเกณฑ์ในด้านดี มีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน บางท่านก็อาจจะมีโชคลาภฟลุกๆที่เกิดขึ้นได้ค่ะ ในวันที่ 13-14 มิถุนายน ในช่วงระยะเวลานี้ เกณฑ์ในด้านดีของเจ้าชะตาก็คือ ถ้าท่านใดมีเกณฑ์เข้าไปติดต่อเจรจาขอความช่วยเหลือ หรือเข้าไปศึกษาหาความรู้ ให้ลองหาคนกลุ่มใหม่ๆ หรือคนที่อ่อนวัยกว่า กลุ่มคนเหล่านี้จะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนในดวงชะตาของตัวท่านได้มากกว่าค่ะ บางท่านที่ยังโสดอยู่ มีโอกาสที่จะพบรักครั้งใหม่ หรือมีโอกาสที่จะเจอความสัมพันธ์จากเพื่อนสนิท หรือคนใกล้ชิดที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ โชคลาภจากบุตรบริวารก็มีเกิดขึ้นด้วยค่ะ ในวันที่ 15 16 17 มิถุนายน ในช่วงระยะเวลานี้ เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวัง เหตุปากเสียงหรือทะเลาะวิวาทที่อาจจะเกิดขึ้น ระหว่างท่านกับเพื่อนสนิทคนใกล้ชิด หรือระหว่างท่านกับเพื่อนร่วมงาน อาจจะมีเรื่องราวของความกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะก็ต้องระมัดระวังในมุมของคำพูดหรือการสื่อสารการเจรจา ในวันที่ 15 มิถุนายน ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมิถุน เป็นภพปัตตนิของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์จะอยู่ในลักษณะของการเล็งราศีหรือลัคนาของตัวท่าน ส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลง ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นสุภะ ส่งผลดีค่ะ เพราะอาทิตย์โคจรเข้าไปสถิตอยู่ในเรือนของดาวคู่มิตร และทำมุมถึงตัวดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัวของตัวท่าน ส่งผลดีในแง่มุมของความรักนะคะ ที่จะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลง ความสัมพันธ์สำหรับท่านใดที่โสดอยู่ มีโอกาสที่จะเจอความรักครั้งใหม่ อาจจะเป็นคนผิวดำแดง มีวัยวุฒิหรือวุฒิภาวะที่โตกว่าตัวท่าน เป็นคนที่อาจจะได้รับคำแนะนำจากคนสนิทหรือคนใกล้ชิด ส่งผลดีนะคะ ถ้าท่านใดที่ยังโสดอยู่ก็ลองพิจารณาความรักความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลานี้ได้ค่ะ แต่สำหรับท่านใดที่อาจจะไม่ได้โฟกัสในมุมของความรักนะคะ เจ้าชะตาจะมีโอกาสได้เจอหุ้นส่วนหรือคนต่างเพศ ซึ่งเป็นคนมีศักยภาพ เป็นคนที่มีสติปัญญาดี มีไหวพริบปฏิภาณดีที่จะเข้ามาช่วยเหลือหรือสนับสนุนในมุมของตัวการงาน การงานในลักษณะของหุ้นส่วนจะมีความเจริญก้าวหน้าที่เกิดขึ้นค่ะ ในวันที่ 18 19 มิถุนายน ในช่วงระยะเวลานี้อุปสรรคปัญหาหรือเรื่องราวของความเดือดร้อนที่อาจจะเจอมาก่อนหน้านี้ ก็จะทุเลาเบาบางลงไปค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังก็คือในมุมของตัวคำพูดหรือการสื่อสารการเจรจา อาจจะมีเรื่องราวของตัวปากเสียงหรือเหตุทะเลาะวิวาทที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ในวันที่ 18 มิถุนายน ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมิถุน เป็นภพปัตตนิของเจ้าชะตา ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งของตัวดาวเสริฐนั่นหมายถึงดาวพุธโคจรเร็วกว่าปกติค่ะ ดาวพุธโคจรสถิตร่วมกับตัวดาวอาทิตย์ เป็นดาวคู่มิตรกัน เป็นดาวคู่สติปัญญา เป็นดาวคู่เจรจา ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นปัตตนิด้วย และเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นกัมมะ ได้ตำแหน่งของความเป็นเกษตร และไปเจอดาวคู่ดี ส่งผลดีในมุมของความรักความสัมพันธ์ ในมุมของตัวธุรกิจการงาน ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรในลักษณะของหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา เจ้าชะตาจะมีโอกาสได้เจอหุ้นส่วนที่ดี คนดีที่มีสติปัญญาความรู้ความสามารถ เป็นคนช่างพูดช่างคุยช่างเจรจา ที่จะเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนในดวงชะตาของตัวท่านนะคะ ในมุมของตัวธุรกิจการงานในช่วงระยะเวลานี้จะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลง ท่านใดประกอบธุรกิจในลักษณะของตัวแทนนายหน้าประชาสัมพันธ์ ธุรกิจออนไลน์ หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารทุกชนิด เจ้าชะตาจะมีโชคจากคำพูด จะมีโชคจากการเจรจาค่ะ ในวันที่ 20 21 มิถุนายน ในช่วงระยะเวลานี้ อุปสรรคปัญหาเรื่องราวของความเดือดร้อน หรือเรื่องราวของความหนักใจที่เจ้าชะตาอาจจะประสบพบเจอมา ก็จะทุเลาเบาบางลงไปนะ หรือบางท่านก็อาจจะมีเรื่องราวของความหนักใจที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการงาน แต่เจ้าชะตาจะหาหนทางหรือแก้ไขสถานการณ์ปัญหาสิ่งต่างๆไปได้ด้วยดีค่ะ ในวันที่ 22 23 24 มิถุนายน ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตามักจะมีโชคค่ะ ซึ่งโชคลาภนี้ก็จะมาจากการเดินทาง หรือโชคลาภที่ได้จากต่างถิ่นต่างที่หรือต่างแดน โชคลาภจากบริวารลูกน้องนะคะ จะมีเกิดขึ้น จะเดินทางไปไหนในช่วงระยะเวลานี้ เจ้าชะตามักจะมีบริวารนะคะ เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน การติดต่อการสื่อสารการเจรจา มักจะให้ผลดี มีโชคลาภฟลุกๆค่ะ ในวันที่ 25 26 มิถุนายน ในช่วงระยะเวลานี้ ในมุมของตัวการงานของเจ้าชะตา อาจจะเจอโจทย์งานยาก หรือจะมีอุปสรรคปัญหาในมุมของตัวการงาน ให้ระมัดระวังมิตรสหาย เพื่อนสนิทคนใกล้ชิด อาจจะนำพาความเดือดร้อนความเสียหาย โดยเฉพาะในมุมของตัวการเงินต้องระมัดระวังค่ะ ในวันที่ 27 28 29 มิถุนายน ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตามักจะมีโชคลาภนะคะ ที่จะได้จากคู่ครองคนรักตลอดจนเพศตรงข้ามค่ะ ในวันที่ 30 มิถุนายน ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังนะเหตุปากเสียงหรือทะเลาะวิวาทที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างท่านกับคนในครอบครัว โดยเฉพาะคู่ครองคนรัก บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ของความห่างเหินนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกล หรือไม่ค่อยได้ใช้เวลาอยู่กับคู่ครองสักเท่าไหร่ ความรักทางไกลจะมีเกิดขึ้นค่ะ ในวันที่ 30 มิถุนายน ดาวอังคารและดาวศุกร์นะคะ จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีสิงห์ เป็นภพสุภะของเจ้าชะตา ดาวอังคาร ดาวศุกร์และพระเกตุจะโคจรนะคะ อยู่ในเรือนชะตาเดียวกัน ส่งผลดีค่ะในช่วงระยะเวลานี้ ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นปุตตะ และเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นวินาศนะ เมื่อโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีธาตุไฟ จะให้น้ำหนักของความเป็นดาวปุตตะก่อน หมายถึงโชคลาภจะมีเกิดขึ้น บางท่านอาจจะมีเกณฑ์แห่งการเดินทางไกลนะคะ หรืออาจจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นฉับพลันกระทันหันนะ เพราะอิทธิพลของตัวดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นวินาศ หมายถึงสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้วางแผนหรือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันจะมีเกิดขึ้น ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นอริ และเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นลาภะค่ะ เมื่อโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีธาตุไฟ จะให้อิทธิพลของความเป็นดาวโชคลาภก่อน ในช่วงระยะเวลานี้ เจ้าชะตามักจะมีโชคลาภฟลุกๆที่เกิดขึ้นค่ะ เรียกว่าในช่วงระยะเวลานี้ ทั้งดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวอังคาร และดาวศุกร์ให้ผลกับการเปลี่ยนแปลงกระเรือนชะตาของตัวท่าน เรียกได้ว่าในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีธนู และลัคนาราศีธนูได้โดยตรงค่ะ ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีธนูและลัคนาราศีธนู ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ